สวัสดีครับ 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 ก็วันนี้นะครับ มีโอกาสว่างๆนะ พอดีไปได้พระมา พระหลวงปู่แหวนนะครับ รู้จักกันไหมหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะ ผมได้มาสองสองอย่าง ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนมา ราคาเบาๆเลย เดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันราคาเบาๆเลย ได้ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนมาได้มาหลายขนาดเลย ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนราคาเบาๆเลยนะ ได้มาหลายชิ้นอยู่นะครับ ได้มาหลายชิ้นอยู่ นี่เป็นทรงรูปหัวใจนะครับ ล็อกเก็ตเป็นทรงรูปหัวใจนะ ทรงรูปหัวใจ วงกลมนะครับ วงกลมรูปหัวใจ หัวใจเล็กหัวใจใหญ่นะ ล็อกเก็ตเนี่ยเป็นจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วัดดอยแม่ปังนะ ล็อกเก็ตเนี่ยจะจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ วัดดอยแม่ปังนะ ใครอยู่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยต้องรู้จักนะครับ หลวงปู่แหวนเนี่ยได้เหรียญหลวงปู่แหวนมา เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ วัดดอยแม่ปังนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนะ เหรียญปีสองห้าสองเจ็ดเลย ประสบการณ์เนี่ยที่ที่ที่เขาเรื่องลือกันนะ หลวงปู่แหวนเนี่ยมีคนขับเครื่องบินนะครับ ขับเครื่องบินไปแถวแถวดอยแม่ปังนะครับ แล้วก็ไปพบเจอนะครับ หลวงปู่แหวนท่านนั่งอยู่นั่งอยู่บนเมฆนะครับ นั่งอยู่บนเมฆนะ ในประวัตินะครับ ในประวัติ หลวงปู่แหวนนี่ท่านดังมากนะ เป็นพระภาคเหนือที่ดังมาก หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับนี่ ผมได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญปีสองเจ็ดนะครับ เหรียญปีสองเจ็ด
ล้างมือยังผู้เบา ล้างมือยังเหรอครับ
เหรียญปีสองเจ็ดนะครับ
นี่ไปล้างมือก่อนเนี่ยมือติดขนมอยู่เนี่ย ฮะ
หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ วัดดอยแม่ปังนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ จังหวัดเชียงใหม่ เนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ
มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันเถอะ
เนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ
พูดเนี่ยคือมันเป็นคนบอกเขาเอง เขาไม่ได้ไปจัดสรรปันส่วนว่าลูกเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นลูกเขาจะต้องเป็นแบบนี้
เนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะ วันนี้นำมาแบ่งปันเลยผมได้มาสิบกว่าเหรียญนะครับ
บังคับลูกเขาอย่างนั้น
ได้มาสิบกว่าเหรียญได้มาสิบเหรียญแล้วก็ได้ล็อกเก็ตมาชุดหนึ่งนะ ได้มาสิบเหรียญนะ พร้อมล็อกเก็ตเลยเนี่ย เหรียญนะผมแบ่งบูชาเหรียญละสองร้อยบาทพอ เอาสองร้อยบาทพอนะครับ เหรียญ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนะ ปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ เหรียญ อัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับด้านข้างหลังเหรียญว่าเขียนว่าวิสาขบูชา สองห้าสองเจ็ดนะครับ
เราจะไปสั่งลูกให้เขาเป็นอย่างนู้นเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ดวงของเขาเอง
สภาพนี่สวยเลยสวยเดิมๆเลย มาพร้อมหูเหรียญเลยนะครับมาพร้อมหูเหรียญเลย สวยเดิมเลยประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับเอาเหรียญละสองร้อยบาทครับเอาเหรียญละสองร้อยบาทพอ เหรียญละสองร้อยบาทครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ แบ่งบูชาเหรียญละสองร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีไม่มีไม่มีบวกเพิ่มนะ ฟรีค่าจัดส่งนะครับเอาเหรียญละสองร้อยบาทนะ มีจำนวนจำกัดนะ มีจำนวนมีจำนวนจำกัดนะครับผมได้มาหน่อยหนึ่ง ได้มาหน่อยหนึ่ง ก็เลยนำมาไลฟ์แบ่งปันนะครับใครที่ ตามหาหลวงปู่แหวนอยู่ศรัทธาในบารมีของพระเครื่องของหลวงปู่แหวนครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนะครับปีสองห้าสองเจ็ดเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเหรียญละสองร้อยบาทราคานี้ราคาเดียวเลยเหรียญละสองร้อยบาทนะนี่สวยเดิมเลยสวยเดิมแบบนี้เลย เหรียญละสองร้อยบาทครับเหรียญละสองร้อยบาทวันนี้หลวงปู่แหวนได้มาสองรุ่นนะ เอาเหรียญละสองร้อยบาทครับ สนใจ add ไลน์ไปได้เลยนะครับเหรียญละสองร้อยบาทนะ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ ปีสองห้าสองเจ็ดนี่สวยเดิมเลย บอกได้เลยว่าสวยเลยสวยเดิมเลยนะเหรียญสวยเดิมเลยเก็บรักษาไว้อย่างดี เหรียญละสองร้อยบาทเอาเหรียญละสองร้อยบาทพอ ปีสองห้าสองเจ็ดเนี่ยสวยแบบนี้เลย ปีสองห้าสองเจ็ดเอาเหรียญละสองร้อยบาทพอแบ่งเลยแบ่งจริงๆเลย แบ่งปันเลยวันนี้ได้มาแบ่งปันเลยเนี่ยเหรียญสวยสภาพใช้เลยนะ ไม่ผ่านการใช้นะประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้นะรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลย รายการต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะจะเล็กหน่อย ล็อกเก็ตปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ประมาณนี้เลย ตัวอย่างเป็นแบบนี้นะ ล็อกเก็ตปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะวัดดอยแม่ปังปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ ใครสนใจนะ ราคาพิเศษเลย ราคาพิเศษ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โหรายการนี้โคตรถูกเลยวันนี้ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม แบ่งบูชาองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทล็อกเก็ตอันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่ได้ฟังผิดนะ ฟังถูกแนวนี้ผมนำมาแบ่งปันเลย องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่บวกเพิ่มนะครับ เอากี่อันก็ได้นะเอากี่อันก็ได้ของมีนะครับเอากี่อันก็ได้ประกันแท้ตลอดชีพเลยนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ด อันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจะส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะครับ จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม สนใจนะ สนใจสองรายการนี้ก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ร้านดวงดียินดีให้บริการนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดียินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ น่าใช้นะ รายการนี้ สองรายการนี้ราคาแบ่งปันราคาเบาๆเลย ประกันแท้ให้ตลอดชีพเลย
มาบวชประเทศไทยน่ะ